ห้าน้ำหอมที่ผมใช้หมดจนอยากบอกต่อ มันจะมีกลิ่นอะไร มันจะหอมขนาดไหน และทำไมถึงขนาดที่ผมอยากบอกต่อ ติดตามได้ในคลิปครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะ กลับมาพบพวกคุณอีกแล้ว วันนี้ครับเป็น topic หนึ่งที่ยากที่สุดตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ ผมโดน tag มาจากพี่นุ้ย MalineeChannel ครับ private message มาเลยว่าน้องเบิร์ดต้องทำนะเรื่องนี้ อยากให้ผมเนี่ยมาแชร์น้ำหอม ห้า ขวดที่ผมใช้หมด แล้วแบบอยากบอกต่อให้เพื่อนๆแบบมันหอมมากมันดีมากจนใช้หมดยากครับ เพราะว่าเอาจริงๆซื้อสะสมเยอะขึ้นเรื่อยๆครับใช้หมดแค่ครึ่งขวดก็ยากแล้วครับตั้งแต่ใช้น้ำหอมมาใช้ไม่เคยหมดสักขวดก็ว่าได้ครับ ถ้าใครดูรีวิวผมเนี่ยเวลาผมชูขวดเนี่ยเกือบเต็มทุกขวดเลย แต่ผมจะพยายามที่สุดนะครับในการทำคลิปนี้ด้วยการเอาน้ำหอมที่ใช้แบบค่อนๆแล้วมาทั้งนั้นนะครับ
Wow.
โดยง่ายๆครับจะเรียงอันดับเหลือมากที่สุดไปถึงขั้นเหลือแบบน้อยที่สุดขวดสุดท้ายนี่เกือบไม่เหลือละโอเคมาพบกับน้ำหอมที่ผมใช้เกือบหมดแล้วกัน และอยากบอกต่อครับไปกันเลย กลิ่นแรกครับ ถ้าใครได้ดูรีวิวผมสักคลิป สอง คลิปที่แล้วนะครับ จะเห็นมันนะครับ มันคือ Carolina Herrera ครับ ทู วัน ทู men ครับ นี่ครับ เหลือน้อยสุดเป็นอันดับ ห้า ของคอลเลกชันผมครับ เหลือเท่านี้ครับ ตัวนี้มันอยู่ในคลิปน้ำหอมหน้าร้อนที่ผมแนะนำให้ทุกคนฉีดนะครับ ตอน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับ ผมใช้เป็นกลิ่นแรกในการทำงานเลย คือฉีดปั๊บมันจะออกเป็นแบบมะนาวเลยครับ แต่มันเป็นมะนาวที่ไม่ได้ออกโฉงฉางแบบต้มยำกุ้งงั้นไม่ใช่ มันจะแบบเหมือนผสมกับกลิ่นดอกไม้หรูๆเข้าไปครับ แล้วเหมือนด้านล่างมันจะมีกลิ่นแบบหญ้าเพิ่งตัดใหม่ๆมา มันทำให้กลิ่นนี้แบบสดชื่นครับ ใช้ได้ทุกวันนะครับ มีความหรูนิดๆครับ เหมาะกับทำงานประชุมเจอลูกค้าได้เลยนะครับ แล้วก็มีสดชื่นจากมะนาวทำให้แบบตอนเช้าง่วงๆเงี้ยเพิ่งตื่นเงี้ยฉีดปั๊บแล้วจะรู้สึกอุ้ยสดชื่นพร้อมทำงานแล้วอะไรเงี้ยให้ feel นั้นแถมอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้ผมใช้ทำงานบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันอยู่ได้ เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงที่ผมทำงานเลยคือเป็นกลิ่นสดชื่นไม่กี่กลิ่นที่ติดทนครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นแบบ hidden gem เลย โคตรหอมต่อไปครับอันดับที่สี่ครับที่ผมใช้มากที่สุดนะครับมันคือกลิ่นนี้ครับ Hugo Boss Red ครับ Hugo Boss Red นี่เป็นน้ำหอมที่สำคัญของชีวิตช่อง Scent of Byrd มากที่สุดครับ มันเป็นน้ำหอมกลิ่นแรกที่ผมมีในชีวิตครับ สมัยก่อนคือไม่ใช่น้ำหอมเลย สิ่งที่ทำให้ผมสนใจน้ำหอมขึ้นมาก็คือขวดของเจ้านี่ครับ คือขวดมันสวยมากเห็นไหม ผมมาเป็นคนบ้าพวกดูพวกหนังสงครามโลกอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าขวดนี้แม่งเหมือนกระติกน้ำรอดอมากเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยบ้าสงครามขึ้นมาเลยแบบเฮ้ยอยากลองว่ากลิ่นเป็นยังไงครับ แล้วตอนลองปั๊บนี่แบบโอ้โห คือชอบตั้งแต่ดมครั้งแรกเลย คือถึงทุกวันนี้ผมจะไม่ได้ฉีดมันเยอะแบบเมื่อสิบปีที่แล้วนะ แต่แบบเป็นกลิ่นที่แปลกมากกลิ่นนี้คือฉีดไปทีไรจะชอบมีคนชม คือกลิ่นเจ้าตัวนี้ครับอธิบายง่ายๆนะครับมันจะเป็นกลิ่นแบบเกรปฟรุตออกแนวสปอร์ตนิดนึงสดชื่น แต่มันไม่ใช่เกรปฟรุตธรรมดาครับมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นคล้ายๆผักอะไรสักอย่างอยู่ข้างล่างเขียวๆอ่ะแล้วก็จะมีกลิ่นเหมือน metallic ครับกลิ่นเหล็กๆอยู่นิดนึงนะครับฟังแล้วอาจจะดูไม่หอมนะแต่แบบจริงๆฉีดแล้วหอมมากฉีดได้เกือบทุกโอกาสเลยติดไม่ได้ทนแบบขนาด เก้า ชั่วโมง แต่ก็ใช้ได้ครับ เจ็ด ชั่วโมงอะไรเงี้ยอยู่ได้นะครับก็ประมาณ สี่ห้า สเปรย์ไปครับ Hugo Boss Red ครับ very good ต่อไปครับ อันดับที่ สาม ตอนเริ่มทำงานผมเริ่มใช้ ทู วัน ทู men ใช่ไหมแต่พอผมทำงานไป สองสาม ปีครับ อาชีพการงานเรามันก็ต้องไปเจอแบบผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ตอนนั้นครับก็มีความคิดว่าอยากได้กลิ่นที่มันแบบดูผู้ใหญ่ขึ้น ดูแบบหรูขึ้นเสริมลุคเราอะแล้วผมก็ไปเดินที่เซ็นทรัลเห็นเคาน์เตอร์ Chanel ครับอยู่ดีเฮียเลยลองดมน้ำหอมเขาดูนะครับดมไปดมมาครับคือดมทั้ง Bleu de Chanel ดมทั้ง L'Homme Sport แต่ครับผมไม่รู้สึกชอบเท่าตัวนี้ตัวนั้นก็คือ Chanel Platinum Egoiste ครับ ถึงทุกวันนี้มันยังเป็นกลิ่นที่ผมชอบที่สุดของ Chanel นะครับ ดูครับผมใช้ไปขนาดนี้ แต่ที่มันไม่หมดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบมันแล้วนะ เพราะว่าผมอ่ะไม่อยากฉีดให้มันหมดนะครับ ฉีดปั๊บกลิ่นเนี้ยมันจะให้อารมณ์แบบครีมโกนหนวดนะครับ สไตล์แบบน้ำหอม เก้าสิบอ่ะจะเป็นแบบกลิ่นสดชื่น สบู่สบู่กลิ่นเหมือนแบบเวลาที่พ่อเราอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำแล้วแบบกลิ่นสะอาดให้อารมณ์นั้นมาก สมมุติว่าผู้ชายคนไหนฉีดกลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบผู้ใหญ่รวยๆเหมือนเป็นผู้บริหารคนหนึ่งที่ใส่สูทเสื้อขาวอะครับนั่งรถมาแล้วมาลงที่ล็อบบี้ของตึกสูงในย่านสาทรอะมันให้ feel นั้นเลยครับและที่สำคัญครับมันติดทนมาก
Wow.
เก้า ชั่วโมงสบาย สิบ ชั่วโมงสบายครับเป็นกลิ่นสดชื่นที่ติดทนอีกแล้วนะครับใครที่แบบทำงานประชุมแบบอยากเสริมลุคนะตัวนี้เลยครับ Platinum Egoiste ครับตัวโปรดที่สุดของ Chanel ตอนนี้ของผมครับ list มันเริ่มเข้มข้นแล้วครับต่อไปนี้ครับอันดับที่สองอันดับที่หนึ่งเนี่ยเอาจริงๆอ่ะขี่กันไม่ลงเลยแต่ครับมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าอะไรได้หนึ่งอะไรได้สองนะโอเคอันดับที่สองครับมันเป็นน้ำหอมที่เป็นลูกรักที่สุดตัวหนึ่งของผมเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ใช้น้ำหอมมานะครับผมเนี่ยได้มานานมากซื้อในขวดที่สามในชีวิตและถึงทุกวันนี้ครับมันยังเป็นน้ำหอมที่ผมแบบหวงอ่ะไม่อยากจะใช้มันหมดนะครับตัวนั้นก็คือ Yves Saint Laurent ครับ La Nuit de l'Homme ครับ ตัวนี้ครับมันสำคัญกับชีวิตผมมากครับคือสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นน้ำหอมที่ถ้าเกิดผมไปกลางคืนไปเที่ยวร้านชิลไปเดทไปผับไปดินเนอร์อะไรทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับกลางคืนอะตัวนี้นึกถึงตัวแรกแต่ที่ทุกคนรู้ครับหลังๆครับกลิ่นนี้มันไม่เหมือนเดิมครับคือมัน reformulate คือเปลี่ยนสูตรนะครับทำให้มันกลิ่นจางลงครับมันยิ่งทำให้ผมมารักขวดนี้มากขึ้นครับเพราะขวดที่คุณเห็นนี่ครับมันคือขวดปี batch ของ พันสิบสอง ครับ batch สองพันสิบสอง สิบสาม นี่คือเป็นทีเด็ดที่สุด คือกลิ่น La Nuit de L'Homme เนี่ยผมเคยพูดในคลิปแล้วมันกลิ่นที่เวลาฉีดปั๊บจะทำให้รู้สึกว่าอยากกัดกรามตัวเองอะเราใส่เสื้อดำเราลึกลับเราเท่เรามีเสน่ห์แต่จริงๆแบบคนอื่นจะมองว่ามึงกัดกรามทำไมวะมึงโรคจิตปะเนี่ยมันเป็นน้ำหอมไม่กี่ตัวที่มันให้ความรู้สึกแบบนี้กับผมได้เวลาฉีดนะอธิบายง่ายๆคือกลิ่นมันจะมีความสดชื่นบวกความ spicy ครับคือมันสดชื่นจากลาเวนเดอร์มันจะให้กลิ่นดูผ่อนคลายก็จริงนะแต่มันจะมีความ spicy จาก cardamom ก็คือกระวานครับมันจะมีความแป้งๆนึงมันจะให้อารมณ์แบบเหมือนผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายแบบ Parisian อะเดินอยู่กลางคืนในปารีสครับแล้วแบบมีความลึกลับมีความแบบกัดกรามเสื้อดำอะไรเงี้ยให้ feel นั้นโค้ทดำที่หนึ่งในใจนะถ้าเป็นดีไซเนอร์นะครับ the best is the best ครับ La Nuit de L'Homme ครับ by Yves Saint Laurent มาถึงอันดับหนึ่งครับถูกใช้มากกว่าลูกรักที่สุดของผมอย่าง Yves Saint Laurent เพราะฉะนั้นมันต้องไม่ใช่กลิ่นธรรมดาครับกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นหนึ่งที่ให้ความเซ็กซี่ที่สุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้นะครับไม่ใช่เซ็กซี่แบบเด็กๆอ่ะเป็นเซ็กซี่แบบภูมิฐานคุณดูมีฐานะคุณดูมีทุกอย่างในชีวิตแล้วอ่ะกลิ่นที่ผมใช้มากที่สุดนะครับก็คือ Dolce and Gabbana the One Eau de Toilette ครับ ถ้านับแค่เรื่องกลิ่นอย่างเดียวเลยนะมันเป็นกลิ่นที่ผมชอบกลิ่นที่สุดครับมีกลิ่น tobacco กลิ่นยาสูบนะกลิ่น amber นะครับให้ความหวานเล็กๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นแบบ cardamom กวาน spicy นิดนึงนะครับให้ความรู้สึกหรูให้ความเซ็กซี่ที่ผมว่าแบบขี่กันไม่ลงกับ La Nuit อ่ะเอางี้ดีกว่าแต่ข้อเสียของมันมีอย่างหนึ่งครับก็คือมันติดไม่ทนนะแต่ด้วยข้อเสียของมันที่มันติดไม่ทนกระจายไม่หนักเนี่ยมันทำให้กลิ่นเนี้ยผมใช้บ่อยได้มากกว่า La Nuit de L'Homme ครับที่มันกระจายไม่หนักเนี่ยมันสามารถให้เราอ่ะใช้กับโอกาสที่แบบเราอยากได้กลิ่นคนเดียวได้อะสมมตินะกลิ่นนี้มันไม่เหมาะกับการทำงานหรอกเพราะว่ากลิ่นมันออกแนวเซ็กซี่มันออกแนวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราสามารถฉีดกลิ่นนี้ไปทำงานได้ครับเพราะว่าเราอ่ะจะได้กลิ่นคนเดียวแล้วเราชอบของเราคนเดียวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสนคนอื่นเพราะกลิ่นมันไม่ได้กระจายหนักถูกไหมมันเลยทำให้ผมเนี่ยใช้มันบ่อยมากเพราะผมชอบกลิ่นมันมากไม่ใช่แค่อยากใช้มันตอนกลางคืนไม่ใช่แค่อยากใช้มันแบบไปผับไม่ใช่แค่อยากใช้มันแบบไปกินข้าวดินเนอร์อย่างเงี้ยผมอยากใช้แม่งทุกโอกาสอะแต่ไม่ใช่ว่าแค่ขวดนี้ที่ผมใช้จะหมดนะที่มันทำให้ชนะ La Nuit de L'Homme ว่าผมใช้เยอะที่สุดจริงๆเนี่ยผมมีตัว Eau de Parfum ด้วยครับแล้วผมก็ใช้มันจะเกือบจะหมดแล้วเนี่ยดู เนี่ยสองขวดอ่ะมันบอกอะไรได้หลายอย่างเลยครับว่าความชอบผมกับน้ำหอมตัวนี้มันขนาดไหนครับไม่ต้องพูดความทำเพลงครับ Dolce Gabbana The One ครับโอเคก็จบไปแล้วครับห้าขวดที่ผมใช้จนแบบโกงนิดนึงมันไม่มีหมดไงมันก็เกือบหมดไปแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากแชร์ฝากติดตาม Scent of Byrd นะครับใน YouTube นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับที่อยู่ข้างปุ่ม Subscribe นะเพราะว่าปุ่มนี้กดปั๊บคุณจะรู้ก่อนเลยเวลาผมจะออกคลิปใหม่นะครับก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับน้ำหอมสนุกสนานแบบนี้ออกมาคุณจะได้รู้ก่อนนะว่าผมออกคลิปแล้วนะครับถ้าใครอยากติดตามเรื่องราวส่วนตัวของผมครับไปดูได้ใน ไอ จี Instagram นะครับผมฉีดน้ำหอมอะไรทำอะไรที่ไหนเที่ยวกับใครครับไปดูได้ใน ไอ จี Scent of Byrd นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage Scent of Byrd ครับผมจะแชร์เรื่องราวข่าวสารน้ำหอมตัวไหนออกมาใหม่ออกมาเก่าน่าสนใจครับไปดูได้ใน Facebook Scent of Byrd นะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับขอบคุณพี่นุ้ยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สร้าง challenge นี้ขึ้นมานะครับสนุกมากจริงๆนะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย